เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึงพี่ ชื่อทรงบ๊อบ ทุยกลางนะเป็นบ๊อบเทเทไม่เยอะนะเทนิดๆนะ นะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับเขา มีผมความยาวด้านข้างปิดแก้มนะ แล้วก็ความทุยนะครับทุยระดับกลางนะคือกลางใบหูนะครับ แล้วก็ ส่วนข้างๆเนี่ย สั้นมากไม่ได้ เดี๋ยวหน้าโผล่แก้มโผล่นะเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนช่าง ตัดประมาณเนี่ยกลางกลางคอเนี่ย จะสวยนะถ้าลูกค้าบอกว่าขอสั้นนะครับหน้าบานนะถ้าเขายอมก็ลุยไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจ เรื่องความบานไม่บานนะ แต่ความทุยเนี่ยนักเรียนช่างต้องเป็นคนออกแบบเองนะ ห้ามให้ลูกค้าสั่งนะครับไม่ตัดทุยต่ำทุยสูงเนี่ย นะครับทุยต่ำได้แต่ว่าทุยสูงเนี่ย นักเรียนช่างออกแบบเป็นทุยกลางนะ อย่าไปตามใจลูกค้านะเดี๋ยวมันพังพินาศนะ ให้มันอยู่ประมาณเนี่ยทุยประมาณเนี่ยกลางใบหูก็พอนะ วันนี้ขอบคุณคุณเล็กสะพานใหม่ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ ขอให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่นะ ทรงบ๊อบทุยกลาง หรือว่า slope bob นะเท่หน่อยๆนะครับจะตัดผมกับช่างใหญ่จองคิวมา สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคิวละหนึ่งชั่วโมงนะ หนึ่งพันบาทต่อหนึ่งทรงนะครับไม่ได้ตัดฟรีนะอย่าโทรมานะ นะครับเนี่ยแล้วก็ช่างใหญ่ก็สอนนักเรียนช่างด้วย ช่างละไมชัยนาทแล้วก็ช่างกี้ราชบุรีนะ ตอนนี้ให้โจทย์นะครับตัดทรงรองทรงสูงสามสิบนาทีนะ รองทรงสูงไถ นวลกลืนเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะไปจบที่ทรงนักเรียนนะดูนะว่าจะรอดไหมสองคนนี้ นะครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับถ้าอยากจะตัดผมก็จองคิวมาสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า
ถ่ายให้ไหมคะ
แล้วก็เป็นโล่เงินนะไปประกาศนียบัตร diploma certificate นะครับนะ โล่เงิน จาก YouTube กำเนิดซาลอนนะสอนตัดผมฟรีนะ ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนขึ้นไปนะครับทาง YouTube ก็ถึงจะให้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับบรรยากาศ การตัดผมทรง รองทรงสูงนะครับโดยช่างละไมชัยนาทนะ ดูว่าจะรอดหรือเปล่านะนะ นะ นะครับช่างใหญ่ให้โจทย์นะครับตัดรองทรงสูงไถนวลคืนเป็นธรรมชาตินะ ตอนนี้ช่างละไมน่าจะพลาดแล้วนะครับ น่าจะพลาดไปตัดเป็นขาวนวลคืนแล้ว ตอนนี้หัวกระลายอยู่ตอนนี้ นะดูรวมๆกันนะมันจะปนๆกัน ปนกันมั่วๆซั่วๆนะระหว่างสอนตัดผมนะครับกับสอน สอนตัดนักเรียนด้วยนะครับ นะครับดูนะครับดูดูช่างกี้จะรอดไหม นะครับ นี่คือสถานการณ์จริงนะ หน้างานจริงๆว่าต่อไปเนี่ยนะครับช่างกี้จะตัดผมทรงนักเรียนได้ไหม จะตัดผมให้เด็กได้ไหมมันมีตั้งรองทรงต่ำกลางสูงนะมาตรฐานเนี่ย นะบางทีนักเรียนช่าง นะชาวบ้านลูกชาวบ้านเขาจะเอาอะไรมาตัดทรง skinhead นะ เป็นไปได้หมด บรรยากาศนะ
ถ้าของใหญ่
ทีแรกอะช่างใหญ่ว่าจะ ชวนพี่ตัดทรงฟาร่าสั้นอะหกนิ้วเจ็ดนิ้วอะ แต่ว่าผมช่างใหญ่ก็มองว่ามันเดิมๆ มันไม่เปลี่ยนใช่ไหมพี่พี่เล็ก
ใช่
ก็เลยกล้าสั่งตัดทรงบ๊อบทีก็ตัดบ๊อบทีไปเลยส่งไปเลย นะก็ออกมา สวย แจ้งพี่ทรง บ๊อบทีทุยกลาง
โอเคนะคะ
โอเคนะ
โอเค
ก็เคยตัดอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ไม่เคย
เกิดมายังไม่เคยตัดเลยเหรอ
เคยโอ้โหเป็น เจ็ดปีสิบปีครั้ง
เออก็นั่นแหละก็ครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนทีนึง
ก็เลยต้องเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออเปลี่ยนบ้างเพื่อรับต้อนรับรัฐบาลใหม่นะ
เพื่อ ใช่
ก็รอมาสามเดือนแล้วหัวเราะ
<laughs> เข้าใจพูดนะ
<laughs>
อืม เปลี่ยนบ้าง
เปลี่ยนบ้างลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ว่าถ้าถึงเวลาเวลามันไม่ดี เราก็ใส่วิกเพิ่ม
อ๋อมีวิกด้วยเหรอพี่
ให้เราไปไหน อะไรคะ
มีวิกด้วยเหรอ อ๋อโอเครุ่นนี้มีวิกอยู่นะ
วิกมีไม่ค่อยเยอะแต่แบบไอ้พวกแบบเสริมๆเนี่ยมีเยอะ
ครับครับครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
ลูกค้าเอาเอาใบเอาสแกนไหมคะ
ค่ะ